สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับ วันนี้มาพา เพื่อนๆพี่ๆ FC มาเที่ยวที่วัดอรุณครับ คน เยอะมากครับนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับไป ชมที่พระปรางกันก่อนเลยครับเดินเข้ามาเห็นโอ้โหนักท่องเที่ยวแน่นเลยครับ
Hal ini terlihat dari orang-orang yang mengenakan kaos fotografer yang terdapat nomor dan terpasang KTP fotografer.
ป๊าด เต็มเลย ดูด้านบนสิครับโอ้โหแน่นไปหมดเลยครับ บ่าย 3 โมงครับที่ผม อยู่เวลานี้นะครับบ่าย 3 โมงเดี๋ยวจะพา ทุกท่านไปชมบรรยากาศด้านบนกันนะครับ เป็นช่วงของวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวไปชมด้านบนกันครับ ไป ด้านบนนักท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องค่อยๆขึ้นไปให้นักท่องเที่ยวเขา ถ่ายรูปกันก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกัน ว้าวน่ารักที่สุดเลยครับ มีช่างภาพมาด้วยด้านบนก็สวยงาม พระปรางวันนี้สวยงามมากครับ มีเด็กๆนะมาสวมชุดไทยกัน นี่น่ารักที่สุดเลยครับ ทางนู้นก็เด็กผู้หญิงนะฮะ มากับผู้ปกครอง อากาศร้อนครับ อากาศร้อนมากๆ เดี๋ยวลองไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ อุ้ย ดูที่ประตูสิครับนู้นน่ะ เต็มเลย เริ่มทยอยเข้ามากัน มาแล้วก็ต้องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ต้องเที่ยวกันนั่นแหละ อากาศร้อนยังไงก็ต้องทนครับ ยิ่งร้อนยิ่งได้ภาพสวยๆนะฮะ ตรงนี้อากาศร้อนนะครับ แต่เขาไปอยู่ หลบแดดอยู่ตรง ที่มีร่มอะครับ เดี๋ยวไปชมอีกจุดนึงนะ ไปชมอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งสวย ทางนี้สวยครับ นี่ทางนี้ก็เยอะนะ โอ้ย มีฝรั่งมาสวมชุดไทยด้วย ว้าว ตรงนี้สวยมากครับ โอ้โห สวยงามครับ สวยงาม นี่เลยครับ มาด้วยชุดไทยนะฮะ ว้าว สวยจริงๆครับ อินโดนีเซียก็มา มาเลเซียก็มานะครับ นี่สวยมาก เห็นแล้วมีความสุขครับ อากาศร้อน แดดร้อน เขาจะไปหลบอยู่ ร่มๆอะครับ เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันก่อน เดี๋ยวเราจะได้ไปจุดอื่นกันต่อนะครับ ไม่ได้มาที่นี่เป็นอาทิตย์เลยนะครับ พามาชม ภาพสวยๆเลย โอ้โห เด็กๆ น้องๆนะ มากับผู้ปกครองมาถ่ายรูปกัน สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ชาวต่างชาติก็มา ถ่ายรูปกันนะครับ โอ้โห ตรงนู้นแดดร่มลมตกนะ ตรงนู้น หลบแดดได้ เขาก็ไปยืนอยู่ ตรงที่ มีร่มอะครับ เดี๋ยวไปด้านล่างกันนะครับ ก่อนไปด้านล่างมาชมภาพสวยๆกันก่อนครับตอนนี้นักท่องเที่ยว กลุ่มใหญ่เลยเริ่มทยอยขึ้นมาด้านบนนะครับ คึกคักมากครับด้านบนนี้นะ โอ้ชาวต่างชาติชอบสวมชุดไทยมากๆเลยนะครับ ฝรั่งนี่ยืนยิ้มกันเลยครับ ด้านบนนั้นถ่ายรูปไปที่วัดพระแก้วได้ โอ้นักท่องเที่ยวทยอยกันขึ้นมานะครับ มุมนี้จะล่มหน่อยนะ ชมภาพสวยๆไปด้วยกันครับ เดี๋ยวลงไปด้านล่างกันนะครับไปชมอีกบรรยากาศหนึ่งด้านล่างกันนะครับ ไปจุดอื่นกันต่อครับ
ไม่ฟังนะถ้าของพี่ใช่ไหมคือถ้าพี่เรียกให้พี่ถ่ายเอากล้องอย่างเดียวไม่ได้พาลูกค้า
ท่าเรือนักท่องเที่ยวก็ทยอยกันเข้ามานะครับ ช่วงเย็นๆจะเยอะครับที่นี่ โอ้ตอนนี้ หญ้าสวยมากเลยนะครับ หญ้าสวยมากเลยมีการ บำรุงดิน หลังจากที่ใช้งานมาเยอะครับ ช่วงเย็นๆ บ่าย 3 โมงนะฮะ อากาศ ร้อนๆก็จะเป็นแบบนี้แหละครับนักท่องเที่ยวส่วนมากจะ ไปอยู่ในร่มไปอยู่ที่ร้านกาแฟบ้าง อยู่ตามจุดต่างๆบ้างส่วนมาก ที่วัดอรุณจะมีจุดพักร่มเยอะมีร่มเยอะนะนักท่องเที่ยวก็จะไปอยู่ตามจุดต่างๆอยู่ตามวิหาร อยู่ตามพระวิหารอยู่ ที่พระอุโบสถบ้างนะครับมีจุดถ่ายรูปสวยๆแล้ว ลองเดินไปชมกันครับ นักท่องเที่ยวเพิ่ง ลงจากเรือมานะครับ เพิ่งมาจากท่าเรือครับ ข้ามฝั่งมาจากวัดโพนะ ท่าเรือท่าเตียนนะครับ มี นิทรรศการแสดงภาพถ่ายให้ชมด้วยครับวันนี้ ลองชมกันดูนะครับสวยๆเลยนะฮะ เป็นงานพระราชพิธีนะครับ สวยงามมากเลย เป็นการจัดแสดงภาพถ่ายที่ได้รับรางวัลนะครับ แต่ละภาพสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ภาพนี้สวยมากครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านหน้านะ เป็นการจัดแสดงภาพถ่ายงาน พระราชพิธีนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ก็ชมนิทรรศการไปด้วย อากาศร้อนนะฮะ ด้านในเป็น พระอุโบสถนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายรูปกันด้านในงดงามมากๆนะฮะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปชมก็ได้ครับ เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆเลยนะครับ จังงดงามมากๆด้านในนี่คือพระอุโบสถนะครับ วันนี้พระอุโบสถน่าจะเข้าได้นะฮะเห็นนักท่องเที่ยวอยู่กันเต็มเลย ด้านในนะต้องบอกว่างดงามมากๆเดี๋ยวผม จะพาเข้าไปชมนะครับ
มันเสียบุคลิก
รอบๆเนี่ย ชาวต่างชาติชอบมาถ่ายรูปกันครับ งดงามจริงๆครับเดี๋ยวลองขึ้นไปด้านบนนะไปกราบพระกันก่อนครับ ขึ้นไปด้านบนกันครับไปกราบพระกันครับ มีชาวต่างชาติเข้ามานั่ง สมาธิด้านในด้วยนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากๆด้านในของพระอุโบสถก็งดงามนะครับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ภายในพระอุโบสถนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันครับ กราบพระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมพาออกไปด้านนอกนะครับ
我们做小时，我们自己去做小时。你的是。
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ